เป็นอุโมงค์ไฟยาวประมาณสัก 20 เมตรนะครับผม ครับ สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับผมคลิปนี้จะพาทุกคนขึ้นไปอัปเดตภาพบรรยากาศสวนลอยฟ้านะครับผมสวนลอยฟ้าดุสิตอรุณนะครับผมวันนี้วันที่ 5 ธันวาคมปี 68 นะครับผมก็ สุขสันต์วันพ่อด้วยนะครับ ตอนนี้เวลาอยู่ที่ บ่ายโมงนะครับผมไปเดี๋ยวผมพาทุกคนขึ้นไปชมภาพบรรยากาศ ชั้นดาดฟ้านะครับผม จุดนี้คือ Skywalk นะครับผมทางเชื่อมเข้า ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คหรือว่าเซ็นทรัลพาร์คนะครับผม ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาชั้นดาดฟ้าแล้วนะครับผม มาทุกคนมาอัปเดตกันเลยว่าเขามีการทำอะไรบ้างนะครับผมช่วงนี้ ก็เป็นช่วงปลายปีนะครับผม ซึ่งแต่หลายห้างเขาก็ ตกแต่งไฟนะครับผมแบบนี้ จุดนี้ตอนกลางคืนน่าจะมีการแบบเปิดไฟนะครับผมตรงอุโมงค์จุดนี้นะครับผม ก็ผมว่าน่าจะสวยนะเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูกัน ช่วงประมาณสัก 6:30 หรือทุ่มหนึ่งเขาก็อาจจะเปิดแล้วนะครับผม เป็นอุโมงค์ไฟยาวประมาณสัก 20 เมตรนะครับผม ครับ แล้วก็มีต้นคริสต์มาสด้วย ต้นคริสต์มาสจุดนี้เขาก็ทำเสร็จแล้วครับผม นะครับ ต้นคริสต์มาสอาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่เลยเดี๋ยว เรามาดูตอน ค่ำๆนะครับผมว่าเขาจะเปิดไฟสวยขนาดไหนจุดนี้ ต้นคริสต์มาสอยู่ที่ สวนลอยฟ้า ก็ถือว่าใหญ่เลยนะเพราะว่ามันอยู่สวนลอยฟ้าเนาะเขาทำสูงเกินไปก็ไม่ได้ เพราะว่าก็อาจจะแบบกลัว ลมแรงอ่ะทุกคน นะครับ สูงประมาณสัก10 กว่าเมตรนะครับผมนี่ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าร้อนนะครับผม <laughs> ก็คือ หนาวแป๊บเดียวเองนะครับผมก็กลับมาร้อนอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ วันนี้ผมว่ายังดีหน่อยนะครับผมเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมามันจะมีฝุ่น PM 2.5 ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมวันนี้ก็แบบจางๆนะครับผม ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ พอเปิดแมสได้นะครับผม แต่แนะนำให้ใส่แมสดีกว่านะครับ บรรยากาศ แล้วก็วันนี้นะครับผมวันที่ 5 ช่วงประมาณสักเที่ยงๆทุกคนมีฝนตก ไปปรอยนิดหน่อยนะครับผมไม่รู้ว่า ทางไหนฝนตกบ้างนะครับแต่ว่ากรุงเทพฝนตกนิดหน่อยนะครับผม ตกนิดหน่อยจริงๆไม่ถึงกับเปียกนะ ก็จะเห็นได้ว่าเขามีการ ตกแต่งไฟนะครับผม มีการประดับไฟ ตามต้นไม้นะครับผมเหมือนที่อื่นเลยทุกคนแต่ว่าที่เนี่ย มันแปลกที่แบบว่ามันอยู่บนฟ้านะครับผม ลอยฟ้า คนก็ถือว่าเยอะอยู่ครับผมนี่ขนาดยังไม่ถึงตอนค่ำๆนะวันนี้ก็น่าจะเป็น วันหยุดนะครับผมของหลายๆ ของใครหลายๆคนนะครับ จุดนี้เป็นคอนโดครับผม สูง 69 ชั้นนะครับ 69 ชั้นนี่คือแบบยังไม่สุดนะก็ยังสร้างขึ้นไปอีกทุกคน สูงที่สุดในโครงการแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นข้างบนกันครับ ขึ้นไปจุดที่สูงที่สุดกัน ส่วนตึกนี้ก็จะเป็นสำนักงานออฟฟิศนะครับ จุดนี้เป็นน้ำตกครับผม โอ้แต่คนข้างบนนี่คนเยอะจริง วันนี้ไม่ค่อยแดดครับผมแดดไม่ออกเลยวันนี้ อย่างที่ว่าไปนะครับผมฝนตก ซึ่งเดือนนี้ธันวาคมแล้วนะครับผม ช่วงปลายปีแล้วยังมีฝนอยู่นิดหน่อย มุมนี้เป็นมุมที่สวยที่สูงและก็สวยที่สุดแล้วนะครับผม มองเห็นวันแบงคอกได้นิดหน่อยนะครับผมแต่ถ้า เรา ลงไปข้างล่างนะครับผมก็จะมองเห็นวันแบงคอกได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ก็มีต่างชาตินะครับผมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะ กลับมาถ่ายช่วงตอนประมาณสัก6 โมงกว่าๆนะครับผม ช่วงมืดนะเขาจะ เปิดไฟครับ ก็น่าจะสวยเลยล่ะนะครับผม เพราะว่าเขาจะมีการตกแต่งไฟแล้วก็อุโมงค์ที่ผม พาทุกคนไปลอดเมื่อกี้น่ะ ก็น่าจะเปิดไฟแล้วนะครับ จุดนี้ก็จะมีร้านขาย อาหารแล้วก็ พวกเครื่องดื่มนะครับผมจุดนี้ ก็เริ่มที่จะมีนักท่องเที่ยวขึ้นมาเยอะแล้วนะครับผม เดี๋ยวถ้าเป็นช่วงประมาณสัก 4-5 โมงนะครับผมว่าน่าจะเยอะนะวันนี้เพราะว่าเป็นวันหยุดด้วย แต่หลายท่านก็อาจจะออกมาเที่ยวนะครับผม
เขาให้เรามา